สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากในวงการยาเลยนะครับ เรื่อง ICH Guidelines ครับผม จากเอกสารที่เราดูกันมาเนี่ย เราจะมาเจาะลึกกันว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วก็ทำไมมันถึงสำคัญกับอุตสาหกรรมยาขนาดนั้น
ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ICH นี่หรือชื่อเต็มๆเขาก็ยาวนิดนึงนะคะ สภาองค์กรระหว่างประเทศเพื่อความสอดคล้อง ACO เนี่ยค่ะ คือมันเริ่มมาตั้งแต่ปี1990 นู่นเลย เกิดจากความร่วมมือหลักๆ ของยุโรป ญี่ปุ่น แล้วก็สหรัฐอเมริกา ลองนึกภาพตามนะคะ สมัยก่อนเนี่ย แต่ละที่ก็มีกฎระเบียบเรื่องยาไม่เหมือนกันเลย จะพัฒนายาตัวหนึ่งโอ้โห ต้องทำทดสอบซ้ำไปซ้ำมา เปลืองทั้งเงิน เปลืองทั้งเวลา แล้วที่สำคัญเลยนะคะ คือผู้ป่วยกว่าจะได้ใช้ยาใหม่ๆ เนี่ย มันช้าลงไปอีก
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือเหมือนกับว่าทำทีเดียวแต่ต้องทำเอกสาร 3 รอบ 4 รอบตามแต่ละประเทศไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ จุดประสงค์หลักของ ICH ก็เลยเป็นการสร้างมาตรฐานกลางขึ้นมา เป็นมาตรฐานสากลไปเลย เพื่อจะช่วยเรื่องสุขภาพโดยรวม ลดความซ้ำซ้อน แล้วก็ให้การค้าขายยาเนี่ยมันสะดวกขึ้น ซึ่งปัจจุบันอย.ของไทยเราก็เข้าไปเป็นสมาชิกแล้วด้วยนะคะ
อืมเยี่ยมเลยครับ งั้นพอเราเข้าใจที่มาที่ไปคร่าวๆแล้ว ทีนี้มาลงลึกในส่วนที่เกี่ยวกับการผลิตยาโดยตรงเลยดีกว่านะครับ กลุ่ม Q Series ที่ว่าด้วย Quality หรือคุณภาพ
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้สำคัญมาก
ครับ มันมีหลายตัวเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ Q1 เรื่องความคงตัวของยา stability testing ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ดูว่ายาเก็บได้นานแค่ไหน คุณภาพยังโอเคไหม
แล้วก็มี Q7 ที่เป็นเรื่อง GMP การผลิตสารออกฤทธิ์หรือ API
อันนั้นก็เป็นพื้นฐานสำคัญเลยค่ะ GMP for APIs
แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วเราจะคุยกันเยอะหน่อยวันนี้ คือกลุ่มที่มันทำงานเชื่อมเชื่อมกันอย่าง Q8 Q11 ที่เกี่ยวกับการพัฒนาการออกแบบ Q9 การบริหารความเสี่ยง แล้วก็ Q10 ระบบคุณภาพโดยรวม ๆ ขององค์กร
ถูกต้องเลยค่ะ กลุ่มนี้แหละค่ะ Q8 Q9 Q10 Q11 ที่แบบว่าสะท้อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ อย่างที่คุยกันไว้ก่อนหน้า อาจจะเหมือนสร้างรถยนต์หรือเปล่าครับ แบบว่า Q8 Q11 นี่คือการออกแบบทางวิศวกรรมเลย ต้องรู้ลึกรู้จริง
อืมอืมใช่ค่ะ เป็นภาพที่ดี
ส่วน Q9 ก็เหมือนกับการวิเคราะห์ความเสี่ยง จุดอ่อน จุดที่อาจจะพังได้อะไรแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ การประเมินความเสี่ยงต่างๆ
และ Q10 ก็คือระบบจัดการคุณภาพทั้งโรงงานเลย ให้แน่ใจว่ารถออกมาดีทุกลำ
เป๊ะเลยค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนมาก แล้วสิ่งที่น่าสนใจมากๆมากๆเลยนะคะ คือการที่เอาแนวทาง ICH โดยเฉพาะกลุ่ม Q มาใช้เนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ว่ามีมาตรฐานกลางแล้วจบนะ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือ มันเปลี่ยนวิธีคิดค่ะ
เปลี่ยนวิธีคิดยังไงครับ
จากเดิมที่เราเน้นแบบว่าควบคุมคุณภาพเชิงรับอะค่ะ คือผลิตไปก่อน แล้วค่อยมาตรวจมา test ดู เหมือนต้องมาลุ้นกันว่าล็อตนี้จะผ่านไหม คุณภาพจะได้หรือเปล่า
อ๋อ ครับครับ
ICH โดยเฉพาะ Q8 Q11 เนี่ย มันผลักดันให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการประกันคุณภาพเชิงรุก และที่สำคัญคือการออกแบบคุณภาพใส่เข้าไปตั้งแต่ต้น หรือ Quality by Design ที่เรียกสั้นๆว่า QBD
QBD Quality by Design
ใช่ค่ะ คือใช้หลักวิทยาศาสตร์ ใช้การประเมินความเสี่ยงมาทำความเข้าใจตัวผลิตภัณฑ์ กระบวนการผลิตแบบลึกซึ้งเลย ตั้งแต่เริ่มพัฒนา เพื่อให้เรามั่นใจได้เลยว่า ยาที่ผลิตออกมาแต่ละล็อตเนี่ย มันจะมีคุณภาพความปลอดภัยตามที่เราต้องการเป๊ะ
หูฟังดูดีมากเลยครับ
ๆนี่คือการปฏิวัติจริง ๆ ในวงการผลิตยาเลยนะคะ
แสดงว่า Q8 กับ Q11 เนี่ย มันคือส่วนของวิทยาศาสตร์จริง ๆ ที่ต้องรู้ลึกในการพัฒนา
ใช่ค่ะ เป็นส่วนของการสร้างองค์ความรู้ ความเข้าใจผลิตภัณฑ์และกระบวนการ
และ Q9 ก็เป็นเหมือนเครื่องมือหรือกระบวนการคิดในการจัดการความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น
ถูกต้องค่ะ ช่วยในการตัดสินใจโดยใช้ข้อมูลความเสี่ยง
ส่วน Q10 ก็คือโครงสร้างใหญ่ เป็นระบบที่ทำให้ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็มีการปรับปรุงไปเรื่อยๆ
ใช่เลยค่ะ เป็น Pharmaceutical Quality System ที่ครอบคลุมทั้งหมด
แต่พอบอกว่าต้องใช้ QBD ทำความเข้าใจทุกอย่างตั้งแต่ต้น มันฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจจะต้องลงทุนเยอะในช่วงแรก ๆ หรือเปล่าครับ พวกบริษัทเล็ก ๆ นี่จะปรับตัวตามไหวไหมครับ มันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหม
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าใช่ค่ะ การนำ QBD มาใช้เต็มรูปแบบในช่วงแรก ๆ เนี่ย อาจจะต้องมีการลงทุนเพิ่มทั้งเรื่ององค์ความรู้ คน เทคโนโลยี เวลา อันนี้ก็อาจจะเป็นความท้าทายสำหรับบางองค์กร โดยเฉพาะองค์กรขนาดเล็ก
ครับ
แต่ว่าประโยชน์ในระยะยาวเนี่ย ทั้งเรื่องคุณภาพที่มันสม่ำเสมอ ลดปัญหาการผลิต ลด reject ลด recall แล้วก็การที่ได้รับการยอมรับจากอย.ทั่วโลกได้ง่ายขึ้น เพราะมันเป็นมาตรฐานเดียวกันเนี่ย มันก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีแนวทาง มีการสนับสนุนให้ค่อยๆ ปรับใช้ได้ ไม่จำเป็นต้องทำเต็มรูปแบบทีเดียวตั้งแต่แรก
อ๋อ ค่อยเป็นค่อยไปได้
ค่ะ ค่อยๆ สร้างความรู้ความเข้าใจ Q8 Q11 ใช้เครื่องมือช่วยตัดสินใจ Q9 ภายใต้ระบบที่ดี Q10
เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าจะสรุปภาพรวมทั้งหมดนี่ ICH ก็เหมือนกับการสร้างภาษากลางให้โลกเรื่องยาเลยนะครับ เป็นมาตรฐานสากล ทั้งด้านคุณภาพ Q ความปลอดภัย S แล้วก็ประสิทธิภาพ E
ใช่ค่ะ QSE 3 เสาหลัก
แล้วกลุ่ม Q Series ที่เราคุยกันวันนี้ก็คือหัวใจสำคัญเลย ของการทำให้ยาที่ผลิตออกมาเนี่ยมันมีคุณภาพสม่ำเสมอเชื่อถือได้
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งผลสุดท้ายปลายทางก็คือ ยาที่ดีปลอดภัยถึงมือผู้ป่วยได้เร็วขึ้น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก
ใช่เลยค่ะ นั่นคือเป้าหมายสูงสุด
ทีนี้พอฟังเรื่องการเน้น QBD การออกแบบคุณภาพเข้าไปตั้งแต่ต้นใน Q8 Q11 แล้วเนี่ย
ค่ะ
มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ น่าสนใจนะคะว่าก้าวต่อไปของการประกันคุณภาพยามันจะเป็นอะไรได้อีก ในเมื่อเราเน้นการออกแบบคุณภาพเชิงรุกขนาดนี้แล้ว เป็นไปได้ไหมคะว่าเราอาจจะต้องมองย้อนกลับไปไกลกว่านั้นอีก
ใกล้กว่าขั้นตอนการผลิต
ใช่ค่ะ เช่น อาจจะเอาหลักการคล้ายๆ QBD เนี่ย ไปเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนที่ค้นพบยาหรือตอนออกแบบโครงสร้างโมเลกุลยาเลย
โห ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ เพื่อให้มั่นใจในคุณภาพความปลอดภัยตั้งแต่จุดเริ่มต้นจริง ๆ จุดแรกสุดของการพัฒนายาเลย ก็น่าจะเป็นเรื่องที่น่าติดตามต่อไปนะคะว่าวงการจะมุ่งไปทางนั้นหรือเปล่า
น่าสนใจมากครับ เป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อเลย ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้
ยินดีค่ะ